นี่ครับราคาเดี๋ยวเรากำลังเข้าคิวไปจ่ายทางส่วนที่เก็บมานั่นนั่นราคาอยู่นั่นครับประมาณเอาเลยประมาณเอาเลยเอาทุก box เฮีย box เฮีย box ยังไงเฟอร์บุนเนิตเก็บเก็บกล่องกล่องหนึ่งนี่สามปอนด์นี่กล่องนี้สามปอนด์จะเต็มไม่เต็มก็สามปอนด์กล่องนี้สามปอนด์กล่องนี้ก็สามปอนด์หลงกลวนไปอีกมันไม่มีให้เก็บเออคนคนเก็บเยอะๆก็มีเยอะๆโอเค